สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเอา Webcam นะครับที่มันมีขายอยู่แล้วก็เป็นที่นิยมกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับมาให้ดูกันนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่าอาจจะยังมีหลายๆท่านนะครับที่สับสนระหว่างรุ่นนี้รุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้อยู่นะครับว่า งานมันเป็นยังไงราคาแต่ละที่เท่ากันไม่เท่ากันอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันเลยโดยที่เดี๋ยวผมจะเสียบกับคอมให้ดูเลยนะครับตอนนี้ในท้องตลาดที่ขายเราเอารุ่นนี้ก่อนนะครับจะเห็นว่า2กล่องนี้นะครับ เป็น2กล่องนี้อย่างนี้นะครับ หน้าตามันเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะแต่ว่าเห็นไหมครับที่กล่องมันจะเขียนว่า Full HD 1080p กับ 720p นะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยครับกล้องตัวนี้ตั้งแต่ผมเจอมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย นะครับหน้าตาก็คือกล้องรุ่นนี้นั่นเอง ก็คือกล้องตัวนี้นะครับแบบรุ่นนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องไหนนะครับจะเขียน 1080 หรือเขียน 720 เนี่ย ความละเอียดเนี่ยความละเอียดวิดีโอจริงๆเนี่ยมันจะแค่ 720p นะครับแต่ว่าความละเอียดของภาพนิ่งเนี่ยคือ 1280 นะครับตัวนี้ นะครับจะเห็นว่าจากกล่องไหนก็ตามนะครับเนี่ยกล่องนี้เขียน 720p กล่องนี้จะตรงนะครับคือ 720p แต่ความละเอียดภาพนิ่งเนี่ยคือ 1280 คูณ 960 นะครับ ตัวที่เป็น Full HD จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับราคาแพงกว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น Full HD จริงๆคือจะในโหมดวิดีโอนะครับจะเป็น 1080p ไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมแกะหน้าตากล้องให้ดูนะครับโทษที เป็นแบบนี้ นะครับหน้าตากล้องจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถปรับโฟกัสอะไรได้ตรงนี้ นะครับตัวนี้แล้วก็จะไม่มีสายไมค์แยกนะ ครับตอนนี้เราก็จะมี3รุ่นเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูเลยนะครับว่า มันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับผมลองมาแล้วเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าหลายๆท่านอาจจะแบบ complain มานะครับว่าเอ๊ะทำไมบางกล่อง 720 บางกล่อง 1080 นะครับในสำหรับไอ้รุ่นกล่องตัวส้มเนี่ยนะครับก็ต้องแจ้งไว้เลยนะครับว่าความละเอียดของกล่องที่เขาแจ้งมาเนี่ย นะครับมันมีทั้งเขียน 720 มีทั้ง 1080 แต่ความละเอียดจริงๆที่ผมเอามาเสียบแล้วเปิดดูเนี่ยมันขึ้นแค่ 720 เท่านั้นเองนะครับตัวที่ขึ้น 1080p จริงๆจะเป็นตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวจะให้น้องแบงค์เป็นคนสาธิตเสียบนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูที่หน้ากล้องเพื่อดูการ setting เลยนะครับ นะครับน้องแบงค์เสียบได้เลย แล้วเราจะอธิบายกันตรงหน้ากล้องนี้เลยนะครับจะได้ง่าย ตอนนี้ไอ้ที่ติดอยู่ตอนนี้นะครับรูปที่เห็นผมอยู่ตอนนี้คือ Webcam ของตัว แล็ปท็อปเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบดูนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ Full HD นะครับไม่รู้เห็นป่ะนะจะเห็นว่าภาพในกล้องเนี่ยชัดมากนะครับทีนี้เดี๋ยวผมกดเปิด setting ให้ดูนะครับแบงค์เปิด setting หน่อย ไว้ตรงนั้นได้เลย นี่นะครับจะเห็นว่าผมชี้ให้ดูนะ ตัวนี้นะครับ setting ตัวนี้นะครับจะบอกว่า Photo Quality คือ 2.1 MP 16:9 1920 x 1080 นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้ ความละเอียดวิดีโอนะครับ สูงสุดคืออันนี้ นะครับ จะมี 1080p นะ นี่นะนิ้วผมจิ้มอยู่นะครับ 1080p 16:9 30 เฟรมนะครับ 720p 360p 180p ทั้งหมดคือformat เดียวกัน 16:9 ที่ frame rate 30 เฟรม per sec นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว 1080p นะครับ คือตัวกล่องนี้ นะครับ กล่องนี้นี่ นะครับ กล่องนี้จะได้ความละเอียดสูงสุดที่ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวที่เขียนว่า Full HD เดี๋ยวผมจะลองเสียบตัวนี้ให้ดูนะครับ นะครับ ดึงกล้องออกก่อนนะครับ ผมซูมถอยออกมาก่อนจะได้เห็นว่าเสียบนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เสียบนะ ตัวสีส้ม ทีนี้เดี๋ยว reset แอปทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขียนว่า 720p จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ไปดูตัวเลขความละเอียดหรืออะไรนะครับ ค่าความละเอียดของการที่มันเป็นกล้อง Webcam นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 720 หรือ 1080 เนี่ย จริงๆบอกความแตกต่างยากนะครับ คือตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มราคานะครับ แต่ว่ามันมีหลาย ๆ กล่องนะครับ ที่แบบเขียน 1080 บ้างเขียนอะไรบ้างนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ความละเอียดมันจะแค่ 720 นะครับ แต่ว่ามันมีความคมชัดที่เนี่ยนะครับ ดูจากในนั้นเราก็ได้นะครับ จะเห็นว่า มันก็ชัดนะครับ ไม่ได้แพ้กับตัว 1080p มากนะครับ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวน้องแบงค์กด setting เลยครับ ผมจะมาชี้ให้ดูทีละข้อกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้วิดีโอคุณภาพจะได้แค่ 720p นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะคือ 720p ที่ 30 เฟรมนะครับ เหมือนกันนะครับ ความละเอียดสุดจะมีแค่ 720 480 240 120 288p 144p นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ฟอร์มจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวเนี้ย format เฟรมจะเป็น16:9 ได้ แล้วก็ 480p นะครับ ที่ 4:3 นะครับ 30 เฟรมเหมือนกันนะ แล้วก็ 11:9 30 เฟรม 144p นะครับ ที่ 11:9 30 เฟรมเหมือนกัน ก็คือมีให้เลือกความละเอียดตามนี้ แต่มี2 format จอนะครับ ทีนี้เรามาดูความละเอียดภาพนิ่งนะครับ ความละเอียดภาพนิ่งตัวนี้นะครับ จะเป็นแค่ นี่นะครับ เยอะสุดคือ 0.9 MP นะครับ 16:9 หรือ 1280 คูณ 720 คือมันเป็นเทคนิคทางการขายของตัวกล่องเขานะครับ คือว่า ตัวกล่องเขาเนี่ย ตัวที่เขียน 720p นะครับ ก็คือเขาบอกความละเอียดของวิดีโอมานะครับ แต่ว่าตัวที่เขียน 1080p เนี่ยเขาก็จะเอาความละเอียดของภาพนิ่งเนี่ยมาเป็นตัวตั้งแทนนะครับ แต่จริงๆ ความละเอียดวิดีโอที่เราใช้กันก็คือแค่ 720p นะครับ เดี๋ยวผมซูมออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่เขียนว่า 720p กล่องนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่ นะครับน้องแบงค์ ที พูดนะครับทำไปเลยวันนี้ก็รีวิวกันในร้านนะครับ มันจะไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ set up ไว้เยอะ นะครับ แต่ว่าเห็นว่า ตอนนี้มันมีก๊อกแก๊กนิดหน่อยนะครับ เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่งงกัน นะครับ เมื่อกี้กล่องเมื่อกี้ตัวสีส้มที่เสียบตะกี้คือกล่องที่เขียนว่า 1080p นะครับ จะขึ้นแค่ 720 นะครับ อันนี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยความคมชัดหรือว่าคุณภาพเนี่ยเท่ากันเลยก็คือ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้กล้อง Webcam ที่ติดแล็ปท็อปมาเพราะคุณภาพมันไม่ค่อยดีนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะประมาณแบบ 320 หรืออะไรอย่างนี้นะความละเอียดต่ำมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือตัวเดียวกับเมื่อสักครู่เพียงแต่กล่องไม่เหมือนกันกล่องตัวนี้จะเขียนว่า HD นะครับ 720p กล่องนี้นะครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวพอเข้า setting นะครับ เดี๋ยวแบงค์กด setting หน่อยเฟืองใช่ปะ ผมกด setting ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู นี่นะครับ จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับ Photo Quality ก็คือ 0.9 MP 0.3 MP นะครับ ความละเอียดสูงสุดของภาพนิ่งก็คือ 16:9 1280 คูณ 720 นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ความละเอียดวิดีโอนะครับ แท็บตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ความละเอียดวิดีโอก็จะเหมือนเมื่อสักครู่เลย คือมี 720p 16:9 30 เฟรมเป็นตัวที่ละเอียดที่สุดนะครับ นอกนั้น 480p 240 120 288 144 นะครับ พวกนี้จะเป็นคนละ format กัน นะครับ ก็เลยประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดที่แบบจะไปซื้อกล้อง Webcam ชั่วโมงนี้นะครับ แล้วมันงงนะครับ เพราะว่า ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ วิธีที่เราจะรู้ได้จริงๆเกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ คือเราต้องทำการทดสอบนะครับ โดยการเสียบที่คอมแล้วมันจะแจ้งความละเอียดได้คือไอ้หน้ากล่องเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเชื่อไม่ค่อยได้ นะครับ แนะนำว่าซื้อกับร้านที่เขาทดสอบหรือว่า เขามีความรู้สักประมาณหนึ่งนะครับ แล้วสามารถทดสอบให้เราดูได้เนี่ยจะชัวร์กว่าว่าเราได้ความละเอียดที่ต้องการจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าของเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเจอในตลาดนะ คือของเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเขียน HD 720 จะถูกกว่า HD 1080 นะครับ จะเขียนโทษนะครับ จะเขียนว่าถูกกว่า ขายกันถูกกว่าตัว 1080p นะครับ ซึ่งจริงๆของมันคือของชิ้นเดียวกันนะครับ มันต่างแค่กล่องที่พิมพ์ว่า 1080 กับ 720 เท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ 1080p จริงๆนะครับ ก็คือตัวเมื่อสักครู่ที่เป็นยาวๆนะครับ ตัวนี้ ในท้องตลาดที่ผมเห็นตัวนี้จะเป็นตัวกล้อง Webcam 1080p ที่ราคา คุ้มค่าที่สุดแล้ว คือมันมีอีกหลายยี่ห้อทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮโคไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ คุณภาพคล้ายๆกันแต่จะแพงกว่าเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเลือกหาเลือกซื้อกันดูนะครับ ก็เผื่อคลิปนี้จะทำประโยชน์ให้กับหลายๆท่านได้บ้างก็ต้อง ขอบคุณนะครับ ที่โอกาสแวะเข้ามาเข้าชมนะครับ พอดีผม ลูกค้าทักมาถามนิดหน่อยนะครับเลยรีบทำคลิปให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนกันว่าเวลาเลือกซื้ออะไรคือความละเอียดอะไรยังไงนะครับกล่องเนี่ย แนะนำว่าต้องดูเสียบแล้วก็เปิดแบบ setting มันดูนะครับเพราะว่าตัวกล่องมันเองเนี่ยมันพิมพ์ว่าอะไรก็ได้บอกไม่ได้นะครับก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ